สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับ ไปดู วิธีการแก้ปัญหานะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับรั่ว รถที่เห็นนี้เป็นรถ Honda City นะครับ ปี ศูนย์เก้า นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ช่าง แถวหมู่บ้านนะครับ หรือแล้วก็ทำการเปลี่ยนให้ผมไม่มีอุปกรณ์นะครับ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยครับคือน้ำยาหล่อเย็นที่มันหยดลงมาจากตัวที่ สายยางหรือท่อที่รัดไม่ดีนะครับ คราวนี้ผมก็เลยไปให้ช่างในหมู่บ้านนะครับ ทำการรื้อให้ แล้วก็ทำการเปลี่ยน เบื้องต้นที่ถอดออกมาเนี่ย ก็จะเห็นสภาพ สายยางเนี่ยเริ่มหมดอายุ ก็มีพวกคราบเกลือติดอยู่ ตะกันอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการรื้อ ชุดต่างๆออกนะครับ แล้วก็จะทำการถอดสายยาง หม้อน้ำออกนะครับ
เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้มั้ง น้ำยา นี่ขูดเลยไหม
หลังจากนั้นพี่ช่างเขาก็จะทำการขูด เอาพวกตะกันหรืออะไรที่เป็นคราบต่างๆออกนะครับ คราวนี้ก็จะเตรียมตัวถอดเส้นบนออกนะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยคือถอดยากมากเลย อันนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีคราบต่างๆ ตะกันต่างๆ ก็ทำการขูด ทำการทำความสะอาดทั้งหมด
ว่าแล้วมันไอ้นี่จัง แสดงว่ามันเป็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วดิเนี่ย แต่มันก็ยังใส่อยู่มาเหมือนเดิม ปล่อยให้มันตัดทะลุได้ ตัดได้ป่ะเนี่ย โอ้ครับ เดี๋ยวมันผูกเครื่อง เกือบกัดทะลุ
ฝาประกบตัวนี้ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้ว มีคราบต่างๆติดอยู่ค่อนข้างเยอะเลย หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวประกอบชุดล่างก่อนนะครับ ก็ทำการทาประเก็นนะครับ แล้วก็ประกบ แล้วผมก็ทำการเปลี่ยนสาย ท่อน้ำนะครับ ทั้งหมดเลย สองเส้น ที่เห็นอยู่นี้ก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับ เริ่มบวมนะครับ ก็แพงเหมือนกันครับ อันนี้ผมใส่ของแท้ เส้นตกประมาณ สี่ร้อยบาทครับครับ คราวนี้ก็เตรียมตัวประกอบนะครับ ท่อสายยางต่างๆนะครับ
ไอ้สายยางพวกนี้มันตัดเป็นเป็นชุดมาหรือมันหรือต้องไปตัดเองที่ร้าน เป็นชุดครับผม อ๋อ นั่นแสดงว่ารถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนครับ ตอนนี้แสดงว่ามาเป็นชุด
แต่ละยี่ห้อก็ใส่กันไม่ได้ด้วย มันต้องใส่ยี่ห้อ
หลังจากนั้นนะครับก็เติมน้ำยาหล่อเย็นลงไปนะครับ ตัวนี้ช่างก็เนียนมากเลย
ปิดยังอ่ะ
นิ่งมากมือ
ปิดแล้วครับผม
เติมค่อยๆเติมไปนะครับ แล้วก็ทำการไล่อากาศด้วย น้ำยาที่ใช้ตัวนี้คือผมใช้ตัวนี้คือ สี่ ลิตรนะครับ แล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่ง ลิตร ใช้ประมาณ สี่จุดห้า ลิตรนะครับ ขอบคุณสมาชิกหรือเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ